ถนนที่ไหนนะฮะแถวไหน
ฝั่งซ้ายองครักษ์
ทางไป
ฝั่งไปคลองหนึ่ง
ถึง
ฝั่งซ้ายของคลองหนึ่ง
คลองหนึ่ง คลองหนึ่งรังสิตเลย
ก็นี่ไงที่ผมอยากจะถามทางคุณชู่เนี่ยว่า ชาวบ้านก็ดีหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่เขาไม่ได้มาใช้ประโยชน์แล้วเขาจะเอาไปทำอะไร
ก็คือพอไม่ขนก็โดนฝนมั่งอะไรมั่งชะจนกระสอบขาดโรงเรียนก็เกะกะที่เขา
นี่ลงไปเนี่ย นะฮะแล้วบางคนก็เอาไปทิ้งก็คืออย่างที่ท่านว่าเอาเงินไปถมดิน ใช่ไหมหรือแม้กระทั่งเอาไปทิ้งเปล่าๆเนี่ยถามว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ตรงนี้เป็นเงินว่านี่คือเงินภาษีนะครับใครทราบไหมครับเชิญครับ
ปรับแล้วก็แก้กันใหม่เพราะที่สะท้อนทุกครั้งเนี่ย เราไม่ค่อยมีโอกาสพูดไงพอพูดแล้วท่านก็ไม่เชื่อเนี่ยอย่างสุดท้ายใครเซ็นน่ะท่านคันฉัตรนั่นแหละ ฮะ แล้วเราก็เลยเสียงเดียวไงตั้งกันเพื่อให้โครงการมันผ่านอะไรอย่างเงี้ยทีนี้วันนี้เราไม่ต้องมาเถียงแล้วยังไงเพราะปูนเนี่ยดิฉันรับรองได้ไปดูที่โรงเรียนกองผลสุดท้ายเอารถมาไถ
คืออย่างนี้นะครับอันนี้วันนี้ต้องเรียนตรงๆนะครับว่าวันนี้ผมมาติดตาม การเถียงอะไรกันอย่างที่ทางคุณจุติมาว่าวันนี้ผมมาติดตามว่าส่วนการเขาก็รายงานมาแบบนี้ซึ่งเมื่อกี้ผมแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าในส่วนของท่านนะหลังจากที่ได้ส่งของไปให้แต่ละจุดแต่ละจุดกระสอบ10กระสอบแล้วเนี่ยเขาได้ใช้หรือไม่อย่างไรตรงนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดผมต้องฝากท่านด้วย เพราะว่าเงินอย่างเงินให้มันหมดไปมันไม่ใช่เพราะวันนี้ที่ผมมาติดตามเนี่ยก็คือตรงนี้ท่านเองถ้าถามผมวันนี้นะครับวันนี้เราได้ข้อมูลนะฮะสิ่งที่ท่านบอกว่าโอเค ผลการทางวิชาการของท่านออกมาแบบนี้เรายอมรับสิ่งที่ท่านทำท่านแจกหมดตามที่ท่านได้รับงบประมาณมา เดี๋ยวต้องทำความ ผมก็ถามไงบอกเอาแล้วเวลาพูดมา
พวกกันอยู่แล้ว
เลยขอ ไม่ได้ไปลง แต่ว่าวันนี้เขาแค่นี้ เอา เขาก็ลองสืบลองทุกอย่าง
ต้นเดือนหน้าเนี่ย โอน
ตั้งกรรมการสอบ
เงินไป
เพราะว่าความไม่เข้าใจไม่ทำอยากจะได้แบบดีทนหน่อยมันจะเหลือแค่6 กิโล4 กิโล นะเพราะนั้นเวลาทำการมีส่วนร่วมมันต้องทำให้เข้าใจ ว่าคุณจะเอายังไงชาวบ้านไม่เลยพูดอย่างเดียว คอร์รัปชัน นายช่างเหนื่อยท่านสอบสวน
จริงแล้วก็แต่ว่ามาตรฐานก็คือ
แต่มันต้องบอกเขารู้ไงว่าวันนี้
อบตเนี่ยเราให้คำปรึกษาเขาอยู่แล้ว ในด้านหลักวิชาการเนี่ยเราให้อยู่แล้ว
ราชการสำนักนายกได้มาในวันนี้นะครับ ก็อยากจะขอรับทราบเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายที่ทางรัฐบาลได้มอบหมาย ให้กับทางคณะธรรมาภิบาลจังหวัด และการลงพื้นที่ในวันนี้ครับ
ครับวันนี้ที่ผมมาเนี่ยนะครับก็จะมาตรวจติดตาม การใช้เงินงบประมาณโดยเฉพาะในงบของพัฒนาจังหวัดนะครับว่างบประมาณที่มาลงให้กับจังหวัดนั้นขณะนี้ผลสัมฤทธิ์มีแค่ไหนอย่างไรนะครับแล้วก็ความคุ้มค่าเกิดขึ้นไหมวันนี้เราก็ได้เลือกมาดูที่ถนนเส้นนี้นะครับเพื่อมาดูซิว่า ปัญหาในการดำเนินการก่อสร้างนั้นเกิดผลสัมฤทธิ์ตามโครงการไหมถนนเส้นนี้ใช้งบประมาณ5ล้านกว่าบาทนะครับ ปรากฏว่าเท่าไหร่
17 ล้าน
17 ล้านกว่านะครับซึ่งขณะนี้เรามาดูแล้วว่าผลสัมฤทธิ์ของมันก็คือว่าถนนในขณะนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือยังมีการชำรุดใช่ไหมครับซึ่งจุดนี้วันนี้ผมมาตรวจแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าเมื่อถนนชำรุดมันต้องมีการบำรุงรักษาให้กลับมาสู่สภาพเดิมเราจะไม่ได้ดูถึงปัญหาว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับเราดูนะวันนี้ว่าเมื่องบประมาณลงมาทำเส้นทางเส้นนี้ให้แล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าถนนเส้นนี้ต้องเป็น ถนนที่มีคุณภาพประชาชนสามารถสัญจรได้อย่างปลอดภัยนะครับสิ่งที่เรามาวันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของการติดตามผลงานสิ่งหนึ่งอีกอันหนึ่งคือว่าคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดเนี่ยซึ่งเป็น ภาคประชาชนนะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบนโยบายให้การตรวจติดตามกับทุกโครงการที่ลงในจังหวัดนะครับคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดนั้นจะมีส่วนในการช่วยสอดส่องแล้วก็มีเห็นอะไรที่มันไม่เป็นไปตามการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีเนี่ยคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดก็จะเสนอไปทางจังหวัดแล้วก็เจ้าของโครงการนะครับเพื่อให้ไปปรับปรุงแก้ไขแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่าให้เป็นไปตามหลักของธรรมาภิบาลให้มากที่สุดนะครับสิ่งที่นายกฝากไว้เรื่องของความเสี่ยงนะครับท่านให้ความสำคัญในเรื่องนี้ว่าทุกโครงการที่ไปดำเนินการนั้นต้องให้คำนึงถึงเรื่องความเสี่ยงด้วยให้คำนึงถึงเรื่องความเสี่ยงด้วยว่าถ้ามันมีความเสี่ยงอย่างนี้เราจะต้องวางแผนในการป้องกันอย่างไรนะครับอย่างอันนี้เหมือนกันนะครับเรื่องถนนเหมือนกันนะครับท่านก่อนที่การที่ลง มาคิดโครงการเนี่ยมันจะต้อง ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมแล้วดูซิว่าถ้าเวลาทำไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดความเสียหายอะไรได้แค่ไหนอย่างไรนะครับตรงนี้คิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญก็ได้ฝากให้หน่วยงานได้คำนึงถึงในเรื่องนี้ด้วยว่าทุกโครงการที่ดำเนินการนั้นการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนนั้นมันจะช่วยลดความเสี่ยงนะครับอย่างอันนี้พอวางไปเสร็จปั๊บมันก็ต้องมีการแก้ไขเรื่องท่อเรื่องอะไรนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่า ยังอาจจะขาดการมีส่วนร่วมที่แท้จริงนะครับถ้ามองในภาพรวมตรงนี้แต่อย่างไรก็ตามการโครงการทุกโครงการเนี่ยนะครับก็ เวลาจะทำมันก็หน่วยงานก็มักจะบอกว่ามีการมีส่วนร่วมแต่ว่าจริงๆอยากจะฝากท่านเองว่าต้องเป็นการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงจริงเลยก็คือว่าต้องดูความต้องการของเขานะครับเป็นหลักนะครับแล้วก็ทุกอย่างมันก็จะเป็นไปตามที่เราคาดหวังนะครับว่าผลสัมฤทธิ์ของโครงการนั้นจะเป็นไปตามที่งบประมาณได้จัดสรรให้ก็อยากจะฝากตรงนี้นะครับว่าถ้าพี่น้องประชาชน ที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนครนายกเนี่ยนะครับว่าถ้าได้เห็นโครงการใดของรัฐบาลทำแล้วเห็นว่ามันน่าจะไม่เรียบร้อยหรือว่าน่าจะมีจุดที่จะทำให้เกิดความเสียหายได้เนี่ยก็สามารถบอกกล่าวกับทางคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดหรือที่เราเรียกย่อๆว่ากทจ.นะครับเพื่อให้พี่น้องที่เป็นกทจ.ซึ่งเป็นพี่น้องภาคประชาชนของท่านสามารถนำข้อมูลข่าวสารตรงนี้มาบอกกล่าวแก่ส่วนราชการโดยเฉพาะเจ้าของโครงการเพื่อปรับปรุงแก้ไขให้เป็นไปให้เป็นอย่างเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือวัตถุประสงค์ที่ผมมาประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดแล้วก็มาประชุมกับส่วนราชการนะครับทุกอย่างต้องให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันนะครับอยากจะให้ภาคประชาชนเนี่ยนะครับมีเบาะแสหรือมีข้อมูลอะไรก็บอกกล่าวแก่กทจ.นะครับสามารถติดต่อกทจ.ได้ที่ศาลากลางจังหวัดนครนายกนะครับก็อันนี้นะครับผมอยากจะเรียนให้พี่น้องจังหวัดนครนายกได้รับทราบตรงนี้ครับ